ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันออกมาเรียกร้องให้ทุกหน่วยงานงดรับของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่
ห้ามข้าราชการให้หรือว่ารับกระเช้าหรือว่าสิ่งของในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ของเยอรมนีกำหนดไว้เพียงแค่ดอกไม้1ช่อเท่านั้น ต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ปปช.รู้สึกชื่นชมนะครับที่ทางภาคเอกชน ภาคธุรกิจหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยได้นำนโยบาย No Gift Policy มาใช้อย่างแพร่หลาย แล้วหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีการใช้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีและเป็นการส่งเสริมความโปร่งใส โดยเฉพาะถ้าเราเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ เรื่องของการรับมอบทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเนี่ยในระดับแค่ไหนเพียงไรที่มันเหมาะสมที่มันไม่เกินเลยไปจนกระทั่งเป็นเรื่องของการรับสินบนหรือการไปผูกพันตัวเราเองเข้ากับสิ่งที่เราได้รับ แล้วก็ทำให้เราต้องตอบแทนในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นหลังจากที่มีกฎหมายปี 42 เนี่ย เราก็การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยาเนี่ยปปช.ก็ประกาศกำหนดไว้ว่าจะต้องไม่เกิน 3,000 บาท แต่จริงๆเนี่ยเราในชาวปปช.เองเนี่ยเราก็ไม่กล้าจะรับหรอกฟังว่าหลายๆหน่วยงานนะใช้คำว่า no gift เลยเนี่ยก็ถึงบอกว่ารู้สึกชื่นชม แล้วก็เป็นการช่วยส่งเสริมงานของปปช.นะครับอย่างมากเลยครับ เราก็พยายามส่งเสริมกันว่าอาจจะให้ของที่เล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่เราประดิษฐ์เราทำกันเองในเทคโนโลยีปัจจุบันในการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยมันมีหนทางอีกมากมายเลย ซึ่งส่งกันทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่มีคอสอะไรเลย มันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่มันก็ทำรู้สึกเขายังระลึกถึงเราอยู่นะครับ เราสามารถจะส่งความรักความผูกพันความระลึกถึงกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องมอบอะไรกันมากมายเลย มันอยากให้เกิดกันมากกว่านี้อีกครับ ถ้าผู้นำองค์กรมีนโยบายตรงนี้เนี่ยนะครับ ผู้ใต้บัญชาในหน่วยงานมันก็จะต้องถือปฏิบัติตาม เมื่อผู้นำเขาทำทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการรับนะครับ ถ้าการประพฤติการปฏิบัติตัวความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ การรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยผู้นำองค์กรไม่ว่าองค์กรภาครัฐภาคเอกชนทั้งหมดนะครับ อยากให้ถือปฏิบัติเป็นการทั่วไป ในทุกองค์กรทุกหน่วยงานด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นค่านิยมใหม่ พยายามจะสร้างเรื่อง Zero Tolerance Clean Thailand นะมันก็จะเกิด นะครับ คนก็อยากจะมาอยู่ประเทศเราอยากมาพักผ่อนมาท่องเที่ยวมาลงทุน เป็นประเทศที่ปลอดจากคอร์รัปชัน มีความหวังไหมมีความหวังครับ แต่วันนี้เราก็ยังเป็นสิ่งที่ยังท้าทายที่ต้องช่วยกันครับ